สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 มกราคม 2565 นะครับ อันนี้ผมปลูก ต้น เครือเขาหลงหรือกระเถาเขาหลงไว้เนาะครับ ปลูกได้ประมาณปีกว่าๆแล้วเขาออกดอกแล้วนะครับนี่ เครือเขาหลงก็ใบเขาก็จะเป็น ใต้ใบ เขาก็จะเป็นกำมะหยี่ นะครับ เหมือนเป็นกำมะหยี่สีเงินเงิน นี่นะครับ นี่ใบแล้วก็นี่นะครับเขาออกดอกแล้ว ดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คล้ายๆดอกผักบุ้งนะครับผมว่า กลีบเขาก็จะมีกี่กลีบเอ่ย2 6 8ประมาณเท่าไหร่กี่กลีบเนี่ย <laughs> นี่นะครับประมาณนี้ ดอกเครือเขาหลงครับ ก็หามาปลูกกันได้นะครับเอาไว้ดู ว่าเรา ผมชอบ <laughs> ต้นไม้แปลกๆกันเนาะก็ เพาะไปเรื่อยนี่ก็เป็นกะลาตาเดียว ผมเอากะลาตาเดียวที่เพื่อนเขาทำมะพร้าววันหนึ่งได้หลาย นั่นเนาะ หลายลูก ประมาณ 3,000 ลูกวันหนึ่งที่โรงงานเขาก็จะได้ กะลาตาเดียวมาให้ผม บ่อยแล้วก็ มันยังมีเนื้ออยู่ข้างในเนาะเขาเอา เปลือกออกแล้วอะ ก็ ผมก็ เพี้ยนไง <laughs> เขา เอาเปลือกออกแล้วถึงเห็นว่าเป็นกะลาตาเดียวเนาะก็เอาไปเอาเปลือกเก่ามาหุ้มเปลือกของลูกอื่นนะเนาะ มาหุ้ม แต่แล้วมันแตกผมก็ไปปลูกเมื่อ7 ปีที่แล้วเนาะ แล้วมันเนี่ยครับจากต้นกะลาตาเดียวนะ มันก็ออกลูกมาแล้วเนี่ยประมาณ 7-8 ปีเนาะออกลูกมาผมก็จะมาลองเพาะ <laughs> ก็คิดเพี้ยนๆเองเลยครับว่าลองมาเพาะว่า จะ นั่นเนาะมันจะเดี๋ยวเวลามันออกมา ออกลูกมาแล้วมันจะมีตาเดียวบ้างไหมอันนี้เดี๋ยวผมก็เวลามันแตกเดี๋ยวจะลองเช็คว่ามันจะตาเดียวอย่างอีลูกแม่มันไหมเนาะ <laughs> อันนี้กลับมา นี่นะครับเครือเขาหลงเหมือนเดิม นะครับนี่ดอกเครือเขาหลงอ๋อ โอเคครับสวัสดีครับ